หลังจากที่ราคาย่อตัวลงมานะครับ ทดสอบแนวรับเมื่อวานนี้ที่ 1,830 เหรียญ แล้วไม่สามารถหลุดลงไปได้ ราคาเกิดการเด้งกลับ rebound กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ณสถานการณ์ตอนนี้คือการทดสอบแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ บริเวณ 1,840 ถึง 42 เหรียญตรงนี้เป็นแนวต้านโซนแนวต้าน ซึ่งราคายังไม่สามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ แต่ยังคงมีแรงดันอยู่ตั้งแต่เช้านะครับ เอเชียยังคงซื้อดันกันอยู่ แต่แรงขายก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากัน ดังนั้นแรงซื้อแรงขายใครจะชนะ 1,840 ถึง 42 เหรียญนี้จะยืนได้ไหม นี่คือสิ่งที่จะต้องรอดูกันนะครับ ในเช้าวันนี้แล้วเทคนิคบอกอะไรกับเรา ไปดูกันเลยครับด้วยเทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธครับ เราจะมาไลฟ์กันด้วยหนังสือเล่มนี้นะครับ ฝึกฝนเรียนรู้กันด้วยเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้ครับ เนื้อหาบอกอะไรกับเราบ้าง 5 เทคนิคมีหน้าที่อย่างไร บอกแนวโน้มอย่างไร เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ ทุกท่านหยิบหนังสือขึ้นมาวางไว้ข้างตัวเลย กราฟราย day นะครับ กราฟราย day บอกกับเราชัดเจนมากครับ ด้วย Bollinger Band บอกกับเราว่าอะไรครับ ณ เวลานี้ครับ ราคากำลังสวิงอยู่ในโซนด้านล่างของ band นะครับ ระหว่าง band กลางกับ band ล่างนะครับ เราจะสังเกตเห็นจากการที่หลังจากทำ high ที่ 1,859 เหรียญเนี่ยนะครับ ราคาลงมาเนาะแล้วทดสอบ band ล่างใช่ไหมครับ แล้วมีการสวิงบริเวณ band ล่างตรงนี้นะครับ 3 ทีนะครับ แล้วขึ้นมาทดสอบ band กลางในเวลานี้ครับ ตอนนี้กำลังทดสอบ band กลางอยู่ ซึ่ง band กลางตอนนี้อยู่ที่ 1,842 เหรียญนะครับ อินดี้บอกกับเราแบบนี้เลย band กลางอยู่ที่ 1,842.92 เหรียญ ก็ตีซะว่า 1,843 เหรียญครับ ซึ่งถ้าไม่สามารถขึ้นไปยืนได้ ถ้าไม่สามารถขึ้นไปยืน 1,843 เหรียญได้ นั่นหมายถึงแนวโน้มก็จะเป็นการสวิงอยู่ในกรอบล่าง แล้ว Bollinger Band ล่างรอการลงมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งที่ 1,806 เหรียญครับ นี่คือราย day บอกกับเรานะครับ Bollinger Band ล่างนะครับ บอกว่าแนวรับอยู่ที่ 1,806 เหรียญนะครับ ส่วน Bollinger Band บนแนวต้านอยู่ที่ 1,880 เหรียญครับ เพราะฉะนั้นจากแนวโน้มของ Bollinger Band บอกให้เรารู้ว่าอะไรครับ บอกให้เรารู้ว่าเจ้าพัน นี่ขยายมาดูเลยนะครับ เจ้า1,843 เหรียญตรงนี้เนี่ยนะครับ เจ้า 1,843 เหรียญซึ่งเป็น band กลางตรงนี้เนี่ย ถ้าเบรกได้ ก็จะขึ้นไปเจอกันข้างบนต่อนะครับ ตรงจุดนี้เบรกได้เมื่อไหร่เนี่ยขึ้นไปเจอกัน band บนนะครับ band บน ซึ่งอยู่ที่ 1,880 เหรียญนะครับ ด้วย Bollinger Band บอกว่าแบบนั้นนะครับ แล้วก็ถ้าเบรกไม่ได้ก็จะลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาทดสอบ band ด้านล่าง ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 1,806 เหรียญในเวลานี้ นี่คือแนวโน้มของราย day ราย day บอกกับเราแบบนี้ครับ ด้วย Bollinger Band นะครับ เราเชื่อว่าอย่างไรเทคนิคบอกแบบนี้แล้วเราจะคิดอย่างไร ดังนั้นแน่นอนครับเราก็ต้องรออะไรครับ รอดู band กลาง เจ้า 1,843 เหรียญเนี่ยจะยืนได้ไหม ยืนได้ขึ้นต่อ ยืนไม่ได้ก็จะย่อตัวลงนะครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับราย day บอกแบบนี้เราไปดูกันต่อที่ราย 4 ชั่วโมงครับ แล้วราย 4 ชั่วโมงบอกอะไรกับเราบ้าง ไปกันเลย Time Frame ราย 4 ชั่วโมงหลังจากทำจุดต่ำนะครับ จุดต่ำที่ 1,804 เหรียญตรงนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ ขอไลค์ ขอหัวใจ ขอแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แชร์กระหน่ำ summer sale กันไปเลยครับ กดกันรัวๆเลยนะครับ แชร์แบบกดกันรัวๆไปเลย เพื่อที่จะได้รู้ว่าสมาชิกจะได้รู้ว่าอ้อผมมาแล้วนะครับ ไลฟ์สดเปิดแล้วเพราะนั้นขอให้ทุกท่านแชร์กันกระหน่ำไปเลยครับ สวัสดีครับนกฮูกมารวดเร็วมากนะครับ ไปกันต่อที่ Time Frame ราย 4 ชั่วโมงครับ ราย Day บอกแบบนี้ราย 4 ชั่วโมงบอกกับเราว่า หลังจากทำ low เสร็จแล้วนะครับ แนวโน้มของราคาเป็นอย่างไร แนวโน้มของราคาก็ดีดตัวกลับขึ้นมา จากการดีดตัวกลับขึ้นมา บอกให้รู้ว่าณเวลานี้ครับ มาทำ high เอาไว้ที่ราย 4 ชั่วโมงบอกไม่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นเมื่อราย 4 ชั่วโมงบอกไม่ชัดเจน เราไปดูกันที่ราย 1 ชั่วโมงเลยดีกว่าครับ เพื่อความทันใจในวันนี้นะครับนะ Pivot Point บอกมาครบจุดเลยครับ 1,804 เหรียญ แล้วดีดตัวขึ้นมาทำ high ที่ 1,844.7 แล้วมีการย่อตัวลงไป 1,830 เห็นภาพไหมครับ สมาชิกทุกๆท่าน การดีดตัวขึ้นมานั้น นี่ครับ ดีดตัวขึ้นมาแบบนี้เลยทำลูกขึ้น ขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นย่อตัวลงไปทำ low ที่เมื่อวานนี้ 1,830.07 นะครับ แล้วตอนนี้กำลังเด้งกลับขึ้นมาอยู่ การเด้งกลับขึ้นมานั้นกำลังทดสอบ band บนและดัน band บนอยู่ครับ มีการดันอยู่ แรงซื้อกำลังพยายามดัน แรงขายก็พยายามกดตัวลง นี่คือแนวโน้มของราคานะครับ บอกให้เรารู้ว่าแนวโน้มณตอนนี้ครับ นี่คือแนวต้านเลยครับพันแนวต้านอยู่ตรงไหน แนวต้านอยู่ตรงนี้ครับสักครู่นะครับ High อยู่ที่ 1,844 เราก็กดไปเลยครับ High นี่ครับ แนวต้านแรกเลยครับ แล้วก็ แนวต้านต่อไปก็คืออะไรครับ แนวต้านต่อไปก็คือตรงนี้เลยครับ High ของไส้ปลายไส้สีแดงนี้เลยครับ เป็นแนวต้านอีกตัวหนึ่งนะครับ 841.58 ปึ๊บ เราจะได้แนวต้านมา 2 เส้น ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นโซนแนวต้านครับ นี่คือโซนแนวต้านนะครับ สมาชิกทุกท่าน 1,841 ถึง 1,844 เหรียญ เห็นภาพไหมครับ สมาชิกทุกท่านว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ถ้าโซนนี้สามารถผ่านได้ นั่นหมายถึงผ่านได้ก็ขึ้นต่อ ครับ ผ่านได้ก็จะขึ้นต่อ ถ้าโซนนี้ผ่านไม่ได้จะเกิดการพักตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเกิดการพักตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แนวรับอยู่ที่เท่าไหร่ครับ แน่นอนครับ แนวรับแรกอยู่ที่ตรงนี้เลยครับ Bollinger Band Bollinger Band กลางอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย Bollinger Band กลางอยู่ที่ สักครู่นะ Bollinger Band กลางอยู่ที่ 1,835 เหรียญตรงนี้เลยครับ เป็นแนวรับแรกที่ต้องไม่หลุดนะครับ ถ้าหลุดนั่นหมายถึงราคาจะลงต่อเพื่อไปเจอ Bollinger Band ล่างก็คือ 1,830 เหรียญตรงนี้ แนวโน้มชัดเจนมากครับ เนาะแนวต้านโซนแนวต้านอยู่ที่ 1,804 โซนแนวต้านอยู่ที่ 1,845 โดยประมาณเนาะแล้วก็ 1,842 นะครับทศนิยมเราปัดขึ้นไปให้หมด <laughs> นะครับโซนแนวต้านอยู่ 2 จุดนี้ครับ 1,845 กับ 1,842 ส่วนโซนแนวรับอยู่ 1,830 กับ 1,835 นี่คือรายชั่วโมงบอกกับเราแบบนี้ครับถ้าหลุดเจ้า 1,835 เหรียญตรงนี้ไปได้ นั่นหมายถึงราคาจะ ย่อลงต่อทันทีนะครับ ถ้าไม่หลุด 1,830 ก็จะเด้งกลับเหมือนเดิมนะครับ แนวโน้มเดิมกับเมื่อวานนี้เป็นการไซด์เวย์ต่อไป นี่ก็คือแนวโน้มของราย 1 ชั่วโมงในวันนี้ครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจกด 5 มาคนละ 5 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 เข้าใจกด 5 มาคนละ 5 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 ดังนั้นเราจะได้ว่าอะไร มาถึงจุดนี้เราก็เลยได้ว่า แนวต้านอยู่ที่ แนวต้านอยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับพันนี่เลยโซนแนวต้านตรงนี้ก็คือเจ้า1,842ถึง45นะครับ42ถึง45ตรงนี้เป็น โซนแนวต้านนะครับ ถ้าทะลุขึ้นไปได้ ก็จะขึ้นต่อนะครับแต่ถ้าทะลุไม่ได้ก็จะย่อตัวลงไปนะครับ42ถึง45เสร็จแล้วก็ไปเจอกันต่อที่ 1,852 เหรียญนะครับ เป็นไฮก่อนหน้านู้นนะครับแล้วก็เป็น แนวต้านอยู่นะครับส่วนแนวรับตอนนี้เราจะสังเกตได้เลยว่าแนวรับก็คือเจ้า Bollinger Band กลางซึ่งอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ซึ่งอยู่ที่ 1,835 นะครับแนวรับแรกนะครับ 1,835 แนวรับที่2อยู่ที่ 1,830 นะครับ เป็นโลของเมื่อวานนั่นเองนะครับแล้วก็เป็น Bollinger Band ล่างของรายชั่วโมงด้วยนะครับ 1,830 แนวรับต่อไป ถ้าหลุด 30 ก็จะลงต่อนะ ถ้าลงต่อไปไหนล่ะเอาแนวรับหลักๆไปเลยครับก็ประมาณ 1,820 แล้วกันนะครับ 1,827 แนวรับจากฟิโบนัชชีนะครับแนวรับจากฟิโบนัชชีก็คือ 1,827 แล้วก็ไปที่ 1,800 เท่าไหร่เอ่ย19นะครับเป็นฟิโบนัชชีอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่คือแนวรับที่ตอนนี้นะครับ เกิดขึ้นนะครับจากฟิโบแล้วก็แนว low จุด low จุด Bollinger Band นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้ทุกๆท่านเข้าใจนะครับ เข้าใจกด8มา5ตัวครับไม่เข้าใจกด0ราคากำลังทดสอบโซนแนวต้านอยู่ถ้าไม่ผ่านจะเกิดการย่อตัวลงไปอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าผ่านจะขึ้นต่อนะครับไปเจอแนวต้านถัดไป นี่ก็คือแนวโน้มตอนนี้แล้วตอนนี้ก็ต้องลุ้นครับว่าเจ้าโซนแนวต้าน 1,842 ถึง 45 เหรียญเนี่ยจะยืนได้ไหม นะครับแล้วแนวรับที่ไม่ควรหลุดก็คือ 1,835 ตรงนี้ครับ แนวต้าน แนวรับ แนวต้านทะลุขึ้นต่อแนวรับหลุดลงครับกลับลงไปครับ สำคัญตรงนี้เลยต้องรอดูกันดีๆนะจะขึ้นหรือจะลงเราก็ต้องรอดูกันดีๆสวัสดีครับคุณแววโฮมคุณนุ้ย ครับสวัสดีครับคุณนัท ต้องจากลากันแต่เพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับในวันจันทร์หน้าครับวันนี้ก็แนวโน้มฝากแนวโน้มไว้อย่างนี้เลยครับสำหรับวันศุกร์นะครับไฮไม่น่าจะยืนเกิน 1,852 นะครับแต่ถ้าผ่าน 1,852 ได้ก็ไปเจอกันฟิโบนัชชีที่ 1,864 นะ 1,864 ก็จะเป็นแนวต้านถัดไปนะครับแนวรับก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ